เอาล่ะเวนส์เดย์ต้องกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นเร็วเข้ารีบกด
Yes!
เลือกได้เยี่ยมเพราะสิ่งที่จะตกใส่เธอก็คือหนอน ฮะมันเยอะมากๆรับนะ อะไรเนี่ย ฮะหนอนและก็ดินเหรอ ครูจะทำให้ฉันกลัวได้สิ่งนี้จริงๆเหรอเนี่ย อีนิดหัวเราะอะไรมารู้จักกับหนอนของฉันไว้เพื่อนบ้าน อะเอามันออกไปฉันกลัวโอ้ฉันไปโดนปุ่มแล้วก็อีกปุ่มด้วยเขาไม่ใช่หนอนนะ ข่าวดีมันไม่ใช่หนอนแต่มันคือซีเรียลรับนะ ว้าวฉันได้ซีเรียลฉันคิดว่าฉันชอบกินในชามมากกว่า เยี่ยมไปเลยตอนนี้ฉันมีซีเรียลเต็มชามรีบมาลองกันแต่เธอยังมีปุ่มที่สองเอานมไปกินกับซีเรียลเลยอะไรอะนมเหรอมันเข้ากันได้ดีกับซีเรียลแต่ตอนนี้ฉันเปียกไปหมดแล้ว นมเยอะมากๆเลย นมแสนอร่อยมื้อเช้าแบบจัดเต็มเยี่ยม ฉันเข้าใจว่าตอนนี้เป็นตาฉันแล้ว ต้องเลือกปุ่มงั้นเป็นปุ่มนี้ มีอะไรรอฉันอยู่ อาจเป็นแมงป่องหรือว่าหนอนครูใหญ่เต็มอะไรมาให้ฉันอะไรนะไม่จริงนะ นี่คือความฝันที่เลวร้ายที่สุดของฉัน อีนูเทลล่าสีชมพูอะไรจะแย่ไปกว่านี้เป็นสีที่น่าขยะแขยง มีแต่อีนิดที่ถูกใจสิ่งนี้ครูใหญ่หนูจะจำไว้ ว้าวน่าสนใจ แล้วขนมของฉันล่ะ เร็วเข้าครูใหญ่รอลงมาเลย อีนิดรอสักครู่นะ อย่ากดปุ่มแรงๆสิ เดี๋ยวครูจะให้เธอเดี๋ยวนี้ มันคือยาสีฟันสีดำทำมาจากถ่านฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้เลวร้ายที่สุดเลย เยี่ยมมากตอนนี้เราต้องทำความสะอาดเธอใช่ไหมถูตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ฉันไม่ชอบเกมแบบนี้เลยพอแล้วค่ะผมพังหมดแล้ว เวนส์เดย์ได้เวลาเลือกปุ่มแล้วเลือกปุ่มที่เธอชอบที่สุดเลือกให้ดีนะ เยี่ยมมากขนนกสีดำกำลังรอเธออยู่เธอชอบสีดำนี่นะ ให้ตายเถอะขนติดตัวฉันไปหมดแล้ว ฮ่าฮ่าเวนส์เดย์หน้าเหมือนไก่ดำเลยตลกจัง โอ้ได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว ฉันอยากได้น้ำเชื่อมสตรอเบอรี่เยอะๆได้ไหมนะคะ โอ้ว้าวนี่มันดียิ่งกว่าน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สินะมันคือลูกกวาดสกิทเทิลสายรุ้งอร่อยจังเลยน่ากินมาก มีเยอะมากมายถึงใจสุดๆฉันอยากกินให้หมดเลย อีนิดได้สกิทเทิลส์งั้นเหรอ เธอมีปุ่มในดวงใจแล้วใช่ไหม อีนิดเธอแพ้กดปุ่มเร็วเข้า เลือกได้ดีครูได้เตรียม Pop It ไว้ให้เธอแล้ว อะไรอะเยอะไปไหมเนี่ย โอ้ Pop It เหรอเจ๋งดีแต่พอมันตกใส่หัวไม่เจ๋งเลย เฮ้ย มีอีกอันหนึ่งโอ้ย อีนิดถูก Pop It ทับเหรอ เธอเป็นยังไงบ้างฮะเธอยังรอดอยู่ข่าวร้ายชัดๆเลย ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันต้องเลือกปุ่มแล้ว ฉันต้องการปุ่มนี้ ไม่ ปุ่มนี้แหละ และครั้งนี้มันจะคืออะไร อาจจะเป็นลาวาจากภูเขาไฟ ว้าว มันคือเยลลี่ลูกตาสุดโปรดของฉันและสไลม์สีเขียว เจ๋งสุดๆ ฉันชอบเยลลี่ลูกตามากๆ และตอนนี้ฉันก็หิวด้วย ในที่สุดก็ได้กินแล้ว มาลองกัน อร่อยจังเลย อีอย่าแย้ง ครูต้องเลือกว่าใครจะเป็นคนแรก ครูเลือก อีนิด อีนิดหวัดดีจ้ะได้เวลาเลือกปุ่มแล้ว เร็วเข้ากล้าหาญไว้มันไม่กัดเธอหรอก เลือกได้ดี และมันคือมาร์ชเมลโล่สีรุ้ง ดูน่ากินมากๆ เอาไปลองเลย อะไรนะ มาร์ชเมลโล่งั้นเหรอ ว้าว มันทั้งสวยและก็นุ่มนิ่มมากๆ สุดยอด ฉันชอบปุ่มนี้จังเลย เวนส์เดย์เลือกปุ่มได้หรือยัง เร็วเข้า เยี่ยมมาก สิ่งที่รอเธออยู่ก็คือซอสพริกตาบาสโกสุดเผ็ด2 ขวด เธอต้องชอบมันแน่นอน ครูจะเทลงไปแล้วนะ อ๋อตาบาสโกเหรอ นี่คือซอสที่ฉันชอบ ความเผ็ดของมันทำให้ฉันนึกถึงปีศาจในนรก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม นี่คือการลงโทษจริงๆงั้นเหรอเนี่ย พลังพิเศษของฉันมาแล้ว โอ้ นี่เป็นโอกาสในการปิ้งมาร์ชเมลโล่ เวนส์เดย์ทางนี้หน่อยจ้า เย้ ขอบคุณนะ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ เวนส์เดย์ไฟไหม้ต้องรีบดับไฟด่วน เวนส์เดย์คุณจะช่วยเดี๋ยวนี้ โอ้ไม่นะ เยี่ยมเลย ไม่มีเด็กที่ไหนถูกไฟไหม้ รีบกดปุ่ม พวกเธออยากออกไปหรือเปล่า เวนส์เดย์เร็วเข้า เยี่ยมมาก เธอกดปุ่มโปรดของครู ปุ่มนี้เราต้องทำเค้ก ในสมุดของครูมีสูตรอย่างละเอียดอยู่ด้วย ก่อนอื่นก็เทแป้งลงไป เยี่ยมมากเลย อะไรกันเนี่ย แป้งเยอะไปไหน
Oh my god.
จากนั้นเราต้องเทนมลงไปเล็กน้อย เพื่อให้แป้งฟูและก็อร่อย ฉันเปียกไปหมดแล้วนะ จากนั้นตอกไข่ลงไปด้วย หลายๆฟองแล้วก็ผสมให้เข้ากัน โอ้เกิดอะไรขึ้นกับมิกเซอร์ หนูเป็นคนนะไม่ใช่ชามแป้งครูจะผสมแป้งจริงๆเหรอ โอ้เธอพูดถูกแล้วไอเดียไม่ดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราต้องตกแต่งงานนี้ครูต้องใช้วิปครีมมากๆวิปครีมฉันชอบ และต่อไป ก็คือ sprinkle หลากสี ดูวิเศษไปเลยเวนส์เดย์เธอดูสดใสขึ้นเยอะ ฉันคิดว่านี่คือของป่นที่เลวร้ายที่สุดเธอมีกลิ่นเหมือนเค้กเลยนะเจ๋งทีนี้เราต้องไปหาอินิดแล้วกดปุ่มเร็วเข้า เลือกได้ดีเธอจะได้รับมัสตาร์ดระวังอย่าให้เข้าตานะฮะ ฮะมัสตาร์ดแล้วละฉันเกลียดมันมันไม่อร่อยเลยสักนิดฮะ เยอะเกินไปแล้ว หมดแล้วล่ะจ้ะ
What?
โอ้ อะไรอะว้าวฉันเจอแล้วฉันเจอกุญแจในที่สุดเราจะได้ออกไปจากที่นี่เย้พอดีเลยเยี่ยมเวนส์เดย์ฉันไปเธอเหมือนกัน ขอบคุณนะอินิด ฉันอยากออกไปจากที่นี่เต็มที่แล้วยินดีด้วยพวกเธอผ่านบทลงโทษทั้งหมดแล้วกลับบ้านได้แล้วเจอกันใหม่นะลาก่อนเราเก่งมากเพื่อนสาวไปกันเถอะ นักเรียนของฉันเก่งจริงๆ สาวๆจะมีอาหารปรากฏขึ้นข้างหน้าพวกเธอ มาดูกันเลย นิโคลได้เค้กสามเหลี่ยมสีรุ้ง จูลี่ได้ Pop It สี่เหลี่ยม และบริตนี่ได้เครื่องกดหมากฝรั่งทรงกลม รีบมาลองกันเลย เห็นด้วยมาเริ่มกันที่ฉันกันฉันมีเหรียญใส่เข้าไปในเครื่องกดหมากฝรั่งเพื่อเอาหมากฝรั่งออกมา และที่นี้ก็ได้ปุ่ม
What?
แล้วมันคืออะไรเนี่ยปุ่มงั้นเหรอ ฉันคิดว่าต้องกด subscribe นะ แล้วก็มีกระดิ่งด้วยอย่าลืมกดกันด้วยนะ เอาล่ะหมากฝรั่งของฉันมาแล้วทีนี้ก็มาลองกัน มันอร่อยมาก ฉันอยากกินมากกว่านี้โอ้สาวๆพวกเธอลองได้แล้ว งั้นทีนี้ก็ตาฉัน มาลองกันเลย อร่อยแล้วก็สวยด้วยฉันชอบมากๆเค้กสายรุ้งก็นุ่มๆนี่มันสุดยอดไปเลยอะ หยุดไม่ได้แล้ว แล้วดูอะไรอยู่ล่ะกินขนมของเธอได้แล้วนะ โอเคมาลองกันเลยฉันได้ Pop It นะสามารถเล่นได้แต่เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันไม่ใช่ Pop It จริงๆแต่ว่าเป็นเยลลี่ อร่อยจัง ฉันชอบมากๆเจ๋งอะ สาวๆเห็นด้วยไหมบริตนี่เธอเห็นด้วยไหม เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นอยากเห็นลูกโป่งไหม ตอนนี้ต้องเคี้ยวให้ได้ก่อนแล้วก็จะเป่าลูกโป่งใหญ่ๆขอดิวด้วยนะ โอ้ไม่นะมันใหญ่เกินไปแล้วนิโคลช่วยด้วยบริตนี่จะลอยไปแล้ว โอ้ไม่นะบริตนี่อย่าไป อยากรู้จังว่าครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะ โอ้โห มันคือซอสที่มีรูปร่างที่ต่างกัน ดูเหมือนจูลี่จะได้นูเทลล่าเจ๋งไปเลย ส่วนนิโคลได้ซอสมะเขือเทศสินะ และบริตนี่ได้วาซาบิที่แย่ที่สุด เอาล่ะสาวๆมาลองเลียซอสกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้าพวกเธอทำได้ใครจะชนะ จูลี่ดูเหมือนว่าเธอจะไปก่อนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจริงๆนิโคลนำหน้าทุกคนไป แล้วบริตนี่เป็นยังไงบ้างนะ เธอเลียอย่างไม่เต็มใจเลยน่าสงสาร ฉันกินหมดแล้ว มันคือซอสมะเขือเทศ ใช้เวลานานจังเลยพวกเธอ จะรีบไปไหนอ่ะ ฉันได้วาซาบิที่ขมๆแล้วมันก็แย่มาก ฉันไม่อยากเลียอีกแล้ว รู้สึกแย่แล้วก็เผ็ดด้วย ทำยังไงดี ตอนนี้ฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว นี่มันเผ็ดมาก รอสักครู่นะฉันรู้แล้วจะทำยังไง เอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาช่วยบริตนี่กัน ดีนะฉันเรียนจบหลักสูตรการดับเพลิงมาแต่ว่ามันใช้ยังไง ต้องเปิดแรงๆใช่สำเร็จ ตอนนี้ก็มาช่วยเธอจากไฟกัน เอาไม่นะผมทำผมฉันพังหมดแล้ว จูลี่ปิดมันเดี๋ยวนี้ พอแล้ว ฉันว่าพอก่อนนะ ขอบคุณนะที่ช่วยแต่ว่ามันเยอะเกินไปนะ โทษทีนะฉันก็แค่อยากช่วยนะ โอ้นิโคลหน้าเธอดูตลกจังเลยอะ ใช่แล้วฉันสกปรกไปหมด น้ำมันตลกมาก แต่ฉันก็ชอบนะ ครั้งนี้พวกเธอจะได้อะไรกันนะมาหาคำตอบกัน บริตนี่ได้ชีสบอลกลมๆ มันดูน่ากินมาก ส่วนจูลี่ได้ไข่ดาวรูปสี่เหลี่ยม ส่วนนิโคลได้รังผึ้งทรงสามเหลี่ยม น่ากินทั้งนั้น มาลองกันเลย ฉันชอบน้ำผึ้งสุดๆ นี่มันอร่อยมากๆ ฉันหยุดกินไม่ได้แล้ว อย่ามองฉันแบบนั้นนะ กินขนมของเธอสิ เยี่ยมมาก ฉันกำลังหิวพอดี เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้กินทุกอย่างนะ จะหั่นมันเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม และทีนี้ก็มาลองกัน ใช่ นี่มันอร่อยจังเลย ฉันอยากกินให้หมดทุกอย่าง ดีนะที่ฉันยังเหลืออีกนิดหน่อยนะ อร่อยจังเลย บริตนี่ตาเธอแล้ว ได้เลย ฉันอยากกินชีสบอลนี่มากๆ ลูกกลมๆมีกลิ่นหอมเหมือนชีสจังเลย และรสชาติก็อร่อยสุดๆ ฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย วิเศษไปเลยอ่ะ ฉันชอบ เอาไหมนะฉันจะลอง โอ้สาวๆลงจอดไม่นุ่มนวลแต่ว่าขนมก็อร่อยมากเลยอะ แล้วทำไมไม่ช่วยฉันลุกเลยล่ะหมดแต่หัวเราะเนี่ย ชิ้นสุดท้าย โอ้มันคืออะไรอะ ผึ้งเหรอสาวๆช่วยฉันด้วยผึ้งโจมตีฉันวิ่งเร็ว เรามากำจัดพวกมันกันออกไปจากที่นี่นะกับรังผึ้งไปซะ ไปเลย ออกไปใช่ แบบนี้มันต้องกลัวจนกลับรังแน่นอนฉันจุดไฟเผาพวกแกออกไปเดี๋ยวนี้ มาเลยโจมตีฉันพร้อมแล้วโอ้ไม่นะอย่าต่อยฉันฉันกลัวแล้ว ฉันรู้ว่าอะไรจะช่วยได้นะ เศษผ้าไง เดี๋ยวก่อนนะสาวๆนี่เขาเอาผ้ามาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจับพวกมันให้หมดเลย ใช่แล้วสำเร็จ โอ้มันไม่ง่ายเลยเฮ้ยสาวๆพวกเราจะไปไหนเราจะให้มันกับผึ้งเนอะ ครั้งนี้ต้องมีอะไรอร่อยแน่ๆแล้วมันก็อยู่นี่เอาละมาดูกัน นิโคลได้นาโชจูลี่ได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปส่วนบริตนี่ได้แพนเค้กแสนอร่อย นี่จูลี่อยู่ห่างจากอาหารทรงกลมนะ เอาล่ะได้เวลาที่ฉันต้องลองก่อนบ้างแล้ว ฉันอยากหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ค่อยชิมนะ กลิ่นหอมหอม อะไรเหรอนิโคล ชิ้นสามเหลี่ยมนั้นเป็นของฉันแน่นอนเอาแพนเค้กมาให้ฉันนะ ไม่อยากจะเชื่อกดแบบไหนกันเนี่ยเอาล่ะอย่าตะกละนะฉันรออยู่ จูลี่อย่าแม้แต่จะคิดนะแพนเค้กสามเหลี่ยมมีไว้ให้ฉันคนเดียว มาลองกัน ว้าวอร่อยจังเลยฉันชอบมากๆขอเพิ่มอีกได้ไหมะไม่มีทางหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวฉันจะกินมันด้วยมือแล้วกันจะไม่มีใครมาแย่งฉันไปได้อีก เออใช่มันอร่อยเกินบรรยาย เออส่วนฉันได้อะไรอะ บะหมี่แห้งแข็งๆถามจริงจะกินได้ยังไง โอ้ฉันไม่ชอบมันเลยไร้รสชาติแต่ฉันต้องกินใช่ไหมเนี่ย เอาล่ะส่วนฉันมีนาโชแสนอร่อยรออยู่ ฉันมีความสุขจังเลย แพนเค้กก็อร่อยมากๆนี่เจลลี่ดูนิโคลสิ เธอมีนาโชแสนอร่อยอยู่บนจานนะ และฉันก็มีไอเดียแล้วเอามาสักชิ้นกันเถอะ อะไรอะ เธอจะมายุ่งกับนาโชของฉันงั้นเหรอไม่มีทางหรอก โอ้เกือบไปแล้ว ดูนั่นสินาโชจะทะลุกำแพงเลยเหลือเชื่อ แต่ตอนนี้เราไม่อยากกินแล้วล่ะนิโคลมันอันตรายเกินไป นี่สาวๆนอนหลับงั้นเหรอเรามีขนมชิ้นใหม่แล้วนะ ดูนี่สิช็อกโกแลตเทเบโรนะอันใหญ่มาก ส่วนฉันได้วัฟเฟิลเจ๋ง แต่ฉันได้หัวหอมเหม็นๆน่าขยะแขยงจริงๆฉันไม่โชคดีเลยอะ แต่ก็ต้องลองทำอะไรไม่ได้แล้ว
Okay.
ก็ได้เป็นไงเป็นกัน นี่มันแย่มากๆฉันเต็มไปด้วยน้ำตา เอาทิชชู่ให้เพื่อนรักหน่อยสิบริตนี่บริตนี่เอาทิชชู่ไป
Thanks.
โอ้ขอบคุณนะ ฉันสามารถใช้มันได้ฉันรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อย เอลน่าขยะแขยงน้ำมูกของบริตนี่ ฉันไม่คิดเลยว่าได้สิ่งนี้เป็นการตอบแทนนะ โอ้ได้เวลากินขนมของฉันแล้ว ฉันได้วัฟเฟิลสี่เหลี่ยมดูสิมันน่ากินแค่ไหน ใช่แล้ววิเศษไปเลย อยากกินให้หมดนะ หมดแล้วเอาล่ะนิโคลต่อได้ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งใหญ่มากๆไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี โอ้ย ฉันมีเรี่ยวแรงไม่พอที่จะหักมันออกมา แต่ไม่เป็นไรฉันรู้แล้วต้องทำยังไงฉันจะเปลี่ยนเป็นนักคาราเต้แล้วก็หักช็อกโกแลตแท่งให้เป็นช็อกโกแลตเล็กๆไปได้เลย ย่า ไม่รู้เลยว่านิโคลทำแบบนี้ได้อะ อ่ะฮะมันไม่ง่ายอย่างที่หลายคนคิดแต่ฉันก็ทำได้ เอาล่ะมาลองกัน เออใช่อร่อยจังเลยเป็นช็อกโกแลตที่สุดเจ้มจน ฉันกินหมดแล้วแต่บริตนี่ยังกินไม่หมดเลย ฉันต้องกินให้หมดชิ้นเดียว โอ้ไม่นะโทษทีนะสาวๆฉันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว กลิ่นเหม็นมาก โอ๊ย โอ๊ะ ถึงเวลาของขนมชิ้นใหม่มาดูกัน โอ้บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาจูลี่ได้แครกเกอร์ส่วนนิโคลได้แซนด์วิชสีรุ้ง เอาล่ะมาเริ่มกันที่บริตนี่โอ้เย้เยลลี่ลูกตาเจ๋งมาก สีเข้ากับฉันไหมล่ะนั่นมันตลกมากเลยอะ จูลี่ระวังด้วยสิ ทีนี้เราก็มาลองกัน ใช่แล้วนิโคลไม่ต้องกลัวนะมันก็แค่เยลลี่ในปากนะ เอาล่ะได้เวลากิน เออใช่อร่อยมากๆข้างในมีแยมแสนอร่อยอยู่ด้วย เจ๋งไปเลยอ่ะฉันชอบขนมแบบนี้ ฉันอยากกินมากกว่านี้ด้วยแต่จูลี่ตาเธอแล้วฉันจะเอาแครกเกอร์สี่เหลี่ยมมาวางซ้อนกันแล้วก็มาลองมันจะดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
Okay.
เจ๋งไปเลยแล้วก็มาลองกัน อร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำนิโคลตาเธอแล้วเออใช่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ฉันได้แซนด์วิชไส้ชีสที่น่าทึ่งมาก ดูนี่สิข้างในก็ไม่ธรรมดามันเป็นสีรุ้งด้วยสวยจังเลย และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยายฉันชอบจังเลยอ่ะ ดีใจจังที่เราหลุดเข้ามาใน challenge นี้